ไปดูบ่อนที่แรกก่อน
ครับ
ที่บางปะอินพระนครศรีอยุธยาครับก็ นำโดยกลุ่มฝ่ายปกครองนะฮะ
อ่า
ฝ่ายปกครองก็คือกระทรวงมหาดไทยนะครับปลัดอำเภอต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
นี่แล้วก็มีนายวัชระกระแสฉัตรฮะนายอำเภอบางปะอิน
ครับ
นะครับแล้วก็นายศิรภพนิยมเดชฮะเป็นหัวหน้ากลุ่มงานบูรณาการภาระพิเศษนะครับภารกิจพิเศษนะครับนำ อาสารักษาดินแดนทหารอะไรต่างๆเนี่ยนะ60 กว่านายครับไปบุกบ่อนโอ้โหนี่คือแบบบุกเข้าไปแบบ
โอ้
กำลังเล่นกันเลยนะฮะ
เออ
นี่ฮะอยู่ในชุมชนสินทิวาธานีครับอำเภอบางปะอินฮะ
อืม
เขาไปในภายใต้ปฏิบัติการศรีอโยธยาครับบ่อนนี้นะครับปิดทึบทุกด้านเป็นอาคารชั้นเดียวนะเหมือนโกดัง
ครับ
นะครับสร้างอยู่บนเนื้อที่ประมาณสัก350 ตารางเมตรฮะ
อืม
รถยนต์รถจักรยานยนต์จอดเต็มหมดครับประตูบานเลื่อน มีคนเฝ้าประตูบ่อนตลอดเวลาเหมือนกันทุกบ่อนนะครับเป็นคนสกรีนไงนะครับพอเจ้าที่บุกเข้าไปก็อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะฮะโอ้โหกำลังเล่นพนันเลยมีทั้งบาคาร่า
อืม ครับ กระเจิง นี่
เสือมังกร slot machine นะโอ้โหแตกคือฮะ
<laughs>
มันจะหลบไปไหนนะ ประตูมีทางเดียวจะหลบไปไหนวะ
มุดใต้โต๊ะด้วยเมื่อกี้มีมุดใต้โต๊ะนะ
เอาละ เผื่อรอด <laughs> นี่ครับก็ เป็นร้อยนะนี่อันนี้โต๊ะไฮโลเนี่ยนี่เขาเรียกว่าไฮโลไฮเทคนะครับ คนเล่นกันนี่เรียกว่าหน้าดำคล้ำเครียดเลยนะฮะแต่สุดท้ายครับไม่มีนักพนันคนไหนหนีออกไปได้ฮะ
ครับ ครับ
อยู่กันครบถ้วนนะจับได้ทั้งหมด122 คนนะคุณเติ้ลนะ
ครับเป็นชาย 49 คนหญิง 73 คนครับแบ่งเป็นฝ่ายเจ้ามือ 28 คนผู้เล่น 94 คนนะครับผู้พนันส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะแล้วก็บริเวณใกล้เคียงครับของกลางเนี่ยยึดได้เป็นอุปกรณ์ทั้งการเล่นไฮโลไพ่เสือมังกรตู้ slot machine นะฮะเงินสดนี่โอ้โห 900,000 กว่ากับล้านนะเงินพบบัญชีเงินหมุนเวียนในบ่อนเนี่ยวันละ1.2 ล้านถึง 1.3 ล้านด้วยกันแล้วก็มีนายเปี่ยมศักดิ์กิติชีวเวชแล้วก็นายอาชวินอัมปรีดาเป็นผู้ดูแลบ่อนครับทั้งคู่ยังให้การปฏิเสธ
ครับผม อันนี้คือจับได้
อ่า
อันนี้คือจับได้นะครับเรียกว่าเล่นกันเย้ย
ครับ
กฎหมาย
อืม
เย้ยพรกฉุกเฉินนะครับ
ครับ
ไปอีกที่หนึ่งครับอันนี้ยังไม่จับฮะแต่ชาวบ้านเขาสุด
อืม
เดี๋ยวดูให้จบก่อนนะเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งนะครับนี่ฮะชาวบ้านเขาสุดทน
ครับ อืม
จับไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเขาร้องเรียนมาฮะเป็นชาวโคราชนะครับนี่ฮะเขาบอกว่า
ครับ อืม
มันมีสถานบันเทิงแห่งหนึ่งครับอยู่บนถนนช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาฮะ ที่นี่เนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ว่าเปิดบ่อนได้ เพราะว่ามันอยู่กลางเมืองเลย
ครับ
นะครับอยู่ช้างเผือกเนี่ยนะกลางเมืองเลยแล้วล้อมรอบไปด้วยสถานศึกษาฮะ5 แห่ง 6 แห่งอะ
อืม
ล้อมเลยแล้วตรงนั้นเนี่ยมีบ้านพักตุลาการด้วย
อืม
นะครับนี่ฮะ แต่ว่ามันก็ดันไปลักลอบเปิดเล่นการพนันกันได้ครับเป็นคาสิโนครับมีทั้งเสือมังกร หยิบถั่วไฮโลนะครับตั้งเป็นโต๊ะพนันเลยกว่า10โต๊ะฮะมีเงินสะพัดหมุนเวียนเป็นล้าน
ครับ
มีพนักงานเป็นชาวกัมพูชากว่า30คนฮะเปิดเย้ยพรกฉุกเฉินมาโดยไม่สนเลย
อืม อืม
ไม่สนกฎหมายบ้านเมืองไม่สนกันไอ้โควิด -19 ที่มันจะติดกันหรือเปล่าไม่สนนะครับนี่ฮะแล้วเซียนพนันเชื่อป่ะไม่ใช่มีแต่เฉพาะชาวบ้านนะ มีนักศึกษาด้วย นักศึกษานี่เดินเข้าออกกันทั้งวันทั้งคืนนะ
เพราะเขาตรงนั้นเขาบอกว่ามีสถานศึกษา5แห่งอะล้อมรอบอยู่
เขาใช่ไง
โอ้โห
มี100 200เข้าไปแล้วเพื่อฟุกไว้
อืม
ปรากฏว่าไม่ฟุกเดินกลับมาออกมาตัวเปล่าไม่มีข้าวกิน
อืม
ไปก่อเหตุ ลักขโมยลักวิ่งชิงปล้นเป็นปัญหาอาชญากรรมไปอีก
อ่า
นะครับนี่และไอ้บ่อนนี้มันอ้างนะครับว่ามีตำรวจยศ ผู้กำกับการหน่วยงานหนึ่งนะครับในจังหวัด นครราชสีมานี่แหละในโคราชนี่แหละเคลียร์หน้าเสือให้แล้วด้วยโอ้โห
อืม
นี่เขาอ้างว่างั้นนะ
อืม
นี่ครับนักข่าวก็เลยไปตรวจสอบนะครับพบว่าบ่อนนี้นะฮะ ตั้งอยู่ในอาคารที่เป็นผับเก่า
อืม
เป็นสถานบันเทิงอ่ะแต่ว่าถูกปิดไปแล้ว
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็หน้าบ่อนเนี่ยจะมีกาดก็คือรปภ.เนี่ยรูปร่างสูงใหญ่คอยดูแลความเรียบร้อยฮะชาวบ้านเขาบอกไม่ไหวแล้วอย่างนี้ มันดูเย้ยกฎหมายเกินไปก็เลยอยากจะให้ตำรวจหรือว่าเจ้าที่กรมการปกครองเนี่ยไปตรวจสอบหน่อย
ครับ
นี่ครับ